เอาเลย
วันนี้ที่มาปรารภเรื่อง สนับสนุนรถ รับส่งคนป่วยคือ Ambulance ก็อาศัยปรารภเรื่อง การทำบุญทำทานของ พวกเราโดยมีหลวงพ่อเป็นแกนหลัก การสนับสนุนจาก มูลนิธิ ธรรมทานกุศลจิต มีวันหนึ่งที่อยู่ที่วัด พวกคณะผอ.ผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่อำเภอชุมพวงพร้อมด้วยคณะ เขาพากันมาหามาปรารภเรื่องอยากจะได้รับการสนับสนุน รถ Ambulance ที่ว่านี้ หลวงพ่อกับลูกหลาน ก็ตั้งใจอยู่แล้วล่ะ แต่ก็ด้วยที่ว่ากำลังดำเนินการเรื่องสร้างตึก โรงพยาบาลที่อำเภอประทาย ค่าใช้จ่ายก็ยัง ยังไม่ลงตัวยังไม่เซ็ตตัวเพราะอยู่ที่ขั้นตอนการดำเนินการ แต่ก็อีกนั่นล่ะความประสงค์ความปรารถนาก็อยากจะสงเคราะห์ ก็พอดีวันนั้นเขามาปรารภที่วัดอรัญพรหมารามที่กุฏิ นั้นก็พอดีดร.ออนอนงค์คือดร.ขวัญเนี่ยได้นั่งรับฟังอยู่ด้วย หลวงพ่อก็ ยินดี รู้สึกดีรู้สึกเป็นความยินดี ที่มีผู้ เชื่อมโยงคือหวังพึ่งเราเป็นที่พึ่งเรามีคนมาหวังพึ่ง เป็นความรู้สึกดีอยู่แล้ว เพียงแต่ก็ ไม่สะดวกใจเพราะตอนนั้นก็ยังอย่างที่ว่าน่ะคือ ภาระยังเยอะ ก็เลยตอบรับ ไม่ได้ยังไม่ตอบรับเพียงรับรู้รับทราบ แต่จะยังไงก็เอาไว้ก่อน นั่นแหละเรื่องเรื่องที่ว่าปรารภเรื่องนี้ตอนแรกวันที่เท่าไรจำไม่ได้ นั่นแหละจากนั้นดร.อนนงก็เลยกลับมาคือที่กรุงเทพก็มา เล่าให้โยมแม่ก็คือดร.อรวรรณ อิรันทโอวาทซึ่งเป็นรองประธาน มูลนิธิธรรมทานกุศลจิตที่ว่านี้ ท่านก็ยินดี ก็เลยรับปากเบื้องต้นว่าจะเป็นหลัก จะเป็นหลักในการบริจาครายการนี้ เลยกลับมาหาเราอีกทีหนึ่งแล้วก็เออเป็นเรื่องดีแล้วจะมีเขามีหลัก นั่นแหละ จากนั้นก็เลยปรารภว่าไหนๆจะทำแล้วก็ทำพร้อมกันทั้งอำเภอประทายซะพร้อมกัน เพราะที่ชุมพวงเขามาขอก็เป็นที่เขาก็เอายกเหตุผลก็คือ รถที่มีอยู่นั้นใช้มาสิบแปดปีแล้วว่างั้น เป็นความเหมาะสมเป็นความจำเป็น เราก็ ถือว่าเป็นเรื่องดี พอเห็นว่าจะเป็นไปได้ก็เลยปรึกษากันเลยเออไหนๆก็จะสั่งทั้งทีก็เลยสั่งให้พร้อมกันซะทั้งสองที่ก็คือที่ละคัน เลยตกลงเลยมาดูรายละเอียดแล้วก็ได้ประมาณนั้นประมาณคันละสองพัน สองล้านห้าแสนบาท สองคันที่อำเภอชุมพวงคันหนึ่งที่อำเภอประทายคันหนึ่ง ครบเซตตามที่ ความจำเป็น ตามที่ความจำเป็นที่เขาเสนอไปนั้นมีอะไรต่อมีอะไรบ้างนั่นแหละ แต่นี่ก็เป็นที่มาตรฐานที่บริษัทเราก็จำชื่อไม่ได้ที่กรุงเทพที่เขาทำให้ หลายที่โดยเฉพาะที่มาตรฐานมาตรฐานเป็นแนวที่ว่ามาตรฐานสูง ครบเซตตามความจำเป็นของรถ Ambulance นั่นแหละก็ได้ตกลงกันได้ ห้าล้านทั้งสองคัน จากนั้นก็มี ผู้ที่เห็นดีเห็นงามไปกับโครงการของเรา ได้รับการสนับสนุนมาอีก คันที่อำเภอประทาย
อันนี้ชุมพวง
ก็เรียกนาม
อันนี้ชุมพวง
อันนี้รายการที่ไปอำเภอชุมพวง รายนามผู้ร่วมบริจาคสนับสนุนการจัดซื้อรถ Ambulance โรงพยาบาลชุมพวงนำโดยหลวงพ่อสามดงจันทโชโต นี่ หรืออาจถือโอกาสจะอ่านให้ฟังมีทั้งหมดสิบสี่คน หนึ่ง ดรชัยยุทธ ลันทโอวาท ซึ่งเป็นประธาน <coughs> มูลนิธิ ธรรมทานกุศลจิต สอง ดรอรวรรณ ปิลันทโอวาทซึ่งเป็นภรรยา สาม ดรสกุลทัน ดรออนอนงค์ ปิลันทโอวาทสกุลชัย สี่ คุณ ออนนฤมล โรจน์ชัยอรุณ ห้า คุณชัยฉัตรชัยฉัตร ปิลันทโอวาทหก คุณชัยวิชิต ปิลันทโอวาท เจ็ด คุณพันธิพา พิมโยธิน แปด คุณประกาทิพย์ โลพันศรี เก้า คุณชวนะโลพันศรี สิบ คุณชวนิต คุณชวลิต คุณชวลิตา โลพันศรี สิบเอ็ด ดรไพบูลย์ คุณสุจิตรา ปิลันทโอวาท สิบสอง คุณสมบูรณ์ ปิลันทโอวาท สิบสาม คุณอังคณาชัยมนัส สิบสี่ คุณดวงนภา ในในจำนวน สิบสี่ ท่านนี้รวมกัน เป็นเจ้าภาพ ถวายคันที่จะนำไป บริจาคให้ไปมอบให้ โรงพยาบาลชุมพวง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา นี่อีกคันหนึ่งที่จะ ไว้มอบไว้ที่โรงพยาบาลอำเภอประทาย ก็เหมือนกัน ได้รับการสนับสนุนจาก ผู้ที่ร่วมไม้ร่วมมือเข้ามาอีกจำนวนสามสิบเจ็ดคน หนึ่ง มูลนิธิธรรมทานกุศลจิต สอง ดรทันสกุลทัน ดรออนอนงปิลันทโอวาทสกุลชัยสกุลทัน สาม คุณปราณีคุณราณีแคมเปญ สี่ คุณ อัชยาหรือคุณอ้อย ห้า คุณเกษณีเสริมศรีน้องชายและครอบครัว หก คุณเบญจมาพร เจ็ด คุณ ชนัฐา แปด คุณกฤษพิมโยธิน เก้า คุณ นิดมนการหรือนิด สิบ คุณโนตสิบเอ็ด คุณนาตยา สิบสอง คุณยุทธนาและคุณอาราม สิบสาม คุณกันนิกา สิบสี่ คุณณัฐศักดิ์วรรณศรี สิบห้า คุณสุวัฒนาเจ สิบหก คุณอัมพาลิ่มสุวรรณ สิบเจ็ด คุณกนกการหรือตาย สิบแปด คุณนันทัชพร แหม่ม สิบเก้า คุณถาปนาภูเป้ ยี่สิบ คุณณัฐวิทย์วางคำ วงเล็บคุณเชิด ยี่สิบเอ็ด คุณทวิ ทวีทิตาอุ่ม ยี่สิบสอง คุณ มัตตาดี ยี่สิบสาม คุณวรกิจเอ็ก ยี่สิบสี่ คุณเด่นชัย สุปราการ ยี่สิบห้า คุณจิราพร ยี่สิบหก คุณทัชพล โอวาท โอวาทรัตนกุล ยี่สิบเจ็ด คุณรัฐธรรมนูญ ยี่สิบแปด คุณบุญยฤทธิ์เอ็ก ยี่สิบเก้า คุณสายรุ้งงามเลิศฤทธิ์ สามสิบ เพื่อนคุณยุทธนา สามสิบเอ็ด คุณกชพร สามสิบสอง คุณเปรมมิกา สามสิบสาม คุณภูริชยา สามสิบสี่ คุณทองศรีผ้านา สามสิบห้า คุณใหม่แสงพระจันทร์ สามสิบหก คุณสิริลักษณ์ สามสิบเจ็ด คุณกิ๊กมยุรินทร์ รายนามที่ว่ากล่าวมานี้เป็นผู้ร่วมสนับสนุน จากผู้ที่เป็นหลักและผู้เป็นองค์ประกอบจนได้ครบ ตามจำนวนที่ทางบริษัทเขาตั้งราคาก็คือคันละสองล้านห้าแสนบาท นี่แหละเป็นที่น่าอนุโมทนายิ่งนักสำหรับผู้มีกุศลจิต ได้ยินได้ฟังเรื่องดีๆอย่างนี้ไม่ ปล่อยธุระไม่ปล่อยเวลาไม่ปล่อย เรื่องราวอย่างนี้ให้ผ่านไปเฉยๆได้ยินได้ฟังหน้าที่ว่าอนุโมทนายินดีก็ได้เป็นบุญส่วนหนึ่งละ จากนั้นก็ยังมาร่วม ควักกระเป๋า ปัจจัยไทยทานมาร่วมสนับสนุนให้เป็นคนทุน เป็นเรื่องราวที่ดีมาก เพราะ ในธรรมะที่ท่านกล่าวถึง การสงเคราะห์สงหาการให้ให้นั้นมีหลายประเภท ให้ข้าวปลาอาหารก็คือเป็นให้พละกำลัง ให้ยานพาหนะนี้เป็นการให้ความสุข ให้ความสะดวกสบายให้ความสุขคือให้ยานพาหนะ อันนี้ไม่ใช่ให้ความสุขให้ความสบายเฉยๆให้ความอุ่นใจด้วยซ้ำ เพราะยานพาหนะประเภทนี้นำคน ทุกข์เพราะการโรคาพยาธิ นำความหวังก็คือจะได้พบ ปะ การเยียวยารักษา ยิ่งกว่านั้นคำว่ารถฉุกเฉิน Ambulance ที่ว่านี้ อยู่ภายในรถนั้นเขาจัดเข้าไปไม่รู้กี่รายการ ล้วนได้เป็นเครื่องยังชีพ เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ความจำเป็นในรถคันนั้นๆตามความเหมาะสมของคำว่ารถฉุกเฉิน ไปรับมาจากที่ไหนๆใกล้ๆขอให้แจ้งไปหนึ่ง เก้าอะไรนั่นน่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งหก
หนึ่งเก้า
อะไรนั่นน่ะลืมละลืมลืมชื่อ
หนึ่งหก ยังมีอยู่ที่รถไหมคะ
นั่นแหละเขาจะมีเบอร์เขาจะมีเบอร์กลาง หนึ่งหกหกเก้า นั่นแหละเธอเบอร์นี้ล่ะเขาจะจัดสรรให้ ตำแหน่งอยู่ที่ไหนบ้านไหนตำบลไหนทำเลที่ไหน เขาจะวอดวิทยุโดยเทคโนโลยี จะบอกกล่าวให้รถพวกนี้ล่ะไปรับคนเจ็บไข้ได้ป่วย คนที่ต้องการความหยุกยารักษาเยียวยารักษาที่ไหนที่จะใกล้ เขาจะทำความ ปรารถนาของเราให้สมบูรณ์ ผู้ที่เราบกพร่องผู้ที่เราปรารถนา คนได้ขึ้นรถประเภทนี้มีความ อุ่นใจแล้วคราวนี้ นั่นแหละทำความอบอุ่นทำความอุ่นใจทำความดีใจสำหรับผู้ที่ทนทุกข์ทรมานจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าจะว่าผลาอานิสงส์ตรงไปตรงมาก็คือถ้าเป็นเราเทียบระหว่างเขาระหว่างเรา ในขณะที่ เคว้งคว้าง ต้องการความ ช่วยเหลือ นั่นแหละพอดีมี รถประเภทนี้วิ่งเข้ามา เริ่มมีความปลอดภัยในความเป็นอยู่ จิตใจตอนนั้นจะอบอุ่น จิตใจตอนนั้นจะมีความรู้สึกดีๆ นั่นแหละสะท้อนกลับมาถ้าเป็นเขาถ้าเป็นเราเขาอย่างไรเราอย่างนั้นเราอย่างไรเขาอย่างนั้น ดังนั้นการที่พวกเราท่านทั้งหลายในจำนวนรายชื่อที่กล่าวมา ตามเบื้องต้นที่ว่าสิบสี่คนและสามสิบเจ็ดคน ที่ให้การสนับสนุนในคราวนี้และก็หวังว่าในคราวหน้า อาจจะทำอะไรหลายต่อหลายอย่างที่ดำริขึ้นจากการกระทำใน เรื่องอย่างนี้ ก็ได้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นแบบอย่างตัวอย่างสำหรับคนอย่างเราและคนอย่างเขา ที่ได้มารับรู้รับทราบเรื่องราวอย่างนี้ ก็คงจะได้รับการสนับสนุนในภายภาคหน้าในการต่อไป นั่นแหละเรียกว่าการทำความดีมีหลายประเภทอย่างที่ว่านั้นการให้ก็มีหลายประเภท ให้ข้าวปลาอาหารก็เป็นความให้อย่างหนึ่ง ได้รับรสชาติเป็นอย่างหนึ่งแต่ให้ยวดยานพาหนะก็ได้รับผลเป็นอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ยานพาหนะธรรมดา ไม่ใช่ยานพาหนะธรรมดาเป็นยานพาหนะแล้วยังมีความเพียบพร้อมในการปฐมพยาบาลเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ภายในรถนั้นเพียบพร้อมเต็มสมบูรณ์แบบตามความจำเป็น สำหรับ นำผู้ป่วยส่งสถานพยาบาลต่างๆที่ใกล้ที่ไกล หลวงพ่อในนามเป็น ผู้ที่นำพาในโครงการนี้ในเรื่องนี้ ก็ขออนุโมทนา ร่วมยินดีในกุศลจิตกุศลเจตนาการกระทำของพวกเราท่านทั้งหลาย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าใน บุญกุศลในคราวนี้ จะได้รับ การสนับสนุนให้จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลาย ที่ได้รับการ กระทำ ผลจากการกระทำนี้จะไม่เป็นอื่น แม้แต่ ขณะที่กระทำในขณะที่กระทำแล้วหรือหลังจากการกระทำ ก็เชื่อว่าบุญกุศล บุญก็คือนำความสุขมาแล้วเบื้องต้นกุศลก็คือทำความฉลาดให้แก่เรา เพราะจิตใจได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากความชุ่มเย็นแต่ละครั้งแต่ละคราว จิตใจได้รับความชุ่มเย็นจากบุญจิตใจดวงนั้น ย่อมพัฒนาการวิวัฒนาการเจ้าของจาก โง่เขลาเบาปัญญาทำผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากหลักที่น่าจะเป็นบ้าง จากนั้นก็มาใกล้เข้ามาใกล้หลักของความเป็นจริงก็คือกุศลคือความเฉลียวฉลาด ทำบุญจนเป็นกุศลทำด้วยความมีสติ ไม่ใช่ว่าเฮอกันไปตามกระแสเฉยๆอันนี้เพราะมีสติมีปัญญา ใคร่ครวญไตร่ตรองดูแล้วนิสมะกระนังสโยในทางธรรมะที่ท่านว่า ใคร่ครวญไตร่ตรองดูดีแล้วถึงว่ากระทำลงไปอันนี้ก็เชื่อหลวงพ่อเชื่อมั่นว่า สิ่งที่พวกเราท่านกระทำอย่างนี้ย่อมเป็นประโยชน์มหาศาลแก่คนทุกพลภาพแก่คนที่จำเป็น ถึงคราว เขาถึงคราวเรา นั่นล่ะ ถึงคราวเราก็จะได้พึ่งพาอาศัย ถึงคราวเขาเขาได้อาศัยถึงคราวเราเราได้อาศัยเพราะสิ่งที่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่กระทำไว้ กระทำไว้ด้วยความ กุศลจิตกุศลเจตนาคือคุณงามความดีที่เรากระทำ บุญกุศลเหล่านั้นย่อมตกมาแก่ผู้กระทำโดยไม่ต้องสงสัยตามหลักที่ท่านกล่าว อันนังพายานังนะอันนังยานังคืออันการข้าวปลาอาหารก็ได้รับความอุดมสมบูรณ์อย่างคือให้กำลัง แต่การให้ยานพาหนะนำความสุขให้ความสุขให้ความสะดวกสบายอันนี้เชื่อมั่นได้อย่างนั้น เพราะลักษณะที่เรากระทำไม่ใช่ว่ายานพาหนะนำความสะดวกสบายเฉยๆนำความปลอดภัยให้ในขณะนั้นได้พร้อม นั่นแหละคราวต่อไปถัดต่อไปเรื่องราวต่างๆที่เราจะพัฒนาการจากการกระทำกระทำสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆจนทั้งถึงขึ้นฝั่ง เพราะพวกเราเนี่ยตกอยู่ภายใต้ วัฏจักรวัฏสงสารนี้มัน พวกเราเนี่ยพัวพันอยู่ในวัฏจักรจำเป็นอยู่เองต้องอาศัยทุ่นรอยคออยู่ในมหาสมุทรมหาสมุทรอยู่เวลานี้ สัตว์ทั้งหลายจำเป็นต้องอาศัยบุญกุศล เราเองก็เป็นสัตว์ละผู้คล้องคายในวัฏจักรจำเป็นต้องอาศัยบุญกุศล ลอยคอถ้าไม่มีแพเราจะนำความปลอดภัยได้ที่ไหน อันนี้เราลอยคอในมหาสมุทรมหาสมุทรเรามีแพมีทุ่นนำความปลอดภัยเจ้าของถึงอย่างน้อยก็เป็นความปลอดภัยยิ่งกว่านั้นก็ใกล้ฝั่งเข้าไปทุกขณะ นี่ขออนุโมทนาสาธุการในความปรารถนาในความดีงามของพวกเราท่านทั้งหลาย ได้กระทำแล้วในครั้งนี้หรือจะทำในคราวหน้าในการต่อไปหรือกระทำมาแล้วผ่านมาแล้วแล้วเล่าหลักคุณงามความดีเหล่านี้จะเป็นพลวปัจจัยหนุนเนื่องให้เกิดความสุขสวัสดิ์วัฒนมงคลเกิด บุญกุศลเกิดที่จิตที่ใจเพราะกระทำออกจากจิตจากใจคือกุศลเจตนา นั้นสิ่งที่เราพระเราท่านทั้งหลายกระทำแล้วในคราวนี้และคราวหน้า ขอให้จิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายจงประสบแต่ ความสุขความเจริญจะปรารถนาเอาทรัพย์สมบัติประเภทไหน ในเป็นทรัพย์สมบัติประเภทไหน สมบัติประเภทไหนที่เราจะปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือแม้แต่พระนิพพานสมบัติก็จะได้ไปตามความมุ่งมั่นปรารถนาของพวกเราท่านทั้งหลายตาม ความปรารถนาโดยไม่ต้องสงสัยก็คือบุญกุศลที่เรากระทำแล้วนั้น นั่นแหละสัตสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิดังพลัง เอตัสมิงรัตนัสนัสมิงสัมปสาดนเจตโส ขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จและจงเป็นผลสำเร็จโดยเร็วพลันด้วยเทอญ